ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะที่มีหญิงสาวออกมาแฉบอกว่าภรรยาอดีตบิ๊กตำรวจคบชู้กับสามีของเธอเท่านั้นยังไม่พอค่ะยังฉกเอาทรัพย์สินมีค่าเป็นเงินสดทองคำแท่งนะคะมูลค่าร่วมๆเนี่ยเกือบ6ล้านบาทไปแล้วเมื่อวานนี้ตำรวจสน.พระโขนงนัดให้ผู้เสียหายมาให้ปากคำเพิ่มเติมผู้เสียหายก็เดินทางมาค่ะให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสน.พระโขนงหลังเข้าแจ้งความดำเนินคดีภรรยาอดีตบิ๊กตำรวจในข้อหาลักทรัพย์ทองคำหนัก120
ค่ะ
บาทและเงินสด 600,000 บาทรวมเป็น5,700,000 บาทเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คอนโดย่านสุขุมวิทเมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมา ผู้เสียหายยังได้นำกระเป๋าของคู่กรณีที่บอกว่าเป็นเมียบิ๊กตำรวจเนี่ยนะคะที่ทิ้งเอาไว้ที่คอนโดนำมามอบให้กับตำรวจด้วยตรวจสอบในกระเป๋าค่ะภายในมีนาฬิกาหรูปาเต้ฟิลิป2เรือนด้วยกันรวมไปถึงเอกสารส่วนตัวด้วยนะคะแต่ที่น่าสนใจก็คือถุงใส่ทองอะค่ะที่เป็นถุงพลาสติกแล้วก็กระเป๋าสีแดงอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ รวมไปถึงเอกสารการซื้อขายทองน้ำหนักหลายพันบาทภาพนี้เพจเจ๊ม้อยวีพลัสโพสต์เอาไว้ค่ะแล้วก็เขียนข้อความแบบนี้นะคะตกลงอดีตเมียบิ๊กตำรวจที่แอบกิ๊กกับสามีคนอื่นจะออกมาชี้แจงเมื่อไหร่แล้วในกระเป๋าที่ลืมไว้มีสลิปว่าขายทองด้วยเป็นทองของใครชื่อที่มีอยู่บนสลิปก็ชัดเจนต้องออกมาเคลียร์ให้กระจ่างค่ะว่าคุณเอาไปหรือไม่ผู้เสียหายเผยอีกว่าเคยเห็นภรรยาอดีตบิ๊กตำรวจเนี่ยขนเงินใส่กระสอบสีรุ้งมาเก็บไว้ที่คอนโดด้วยนะคะ
โอ้โหประเด็นน่าสนใจครับผู้ชม
ค่ะ
มันจะขยายผลไปต่อเรื่องของการฉกทรัพย์เข้าไปมูลค่า5,700,000 บาทใช่ไหมครับทั้งทองคำทั้งเงินสด
ค่ะ
ที่น่าสนใจ2เรื่องครับต้องดึงออกมาขยายเนี่ยที่มีเอกสารซื้อขายทองคำน้ำหนักหลายพันบาท คนธรรมดาที่ไหนเขาซื้อทองจำนวนมากขนาดนี้นี่คือน้ำหนักทองคำนะ
มหาศาล ค่ะ
ค่ะ
1 บาทคือตีไว้สัก 43,000 บาท
ค่ะ
คูณไปสิฮะน้ำหนัก 1,000 บาทเท่าไหร่
อืมอืม
นะแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่บอกว่าเหมือนกับมีเจอเงินสดด้วยนะใส่กระสอบสีรุ้งมาไว้ที่คอนโดแห่งนี้เนี่ยภาพด้านซ้ายมือคุณผู้ชมเป็นหลายกระสอบเลย
ค่ะ
นะครับผู้เสียหายเล่าเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับว่าก่อนเกิดเหตุเธอกับสามีเนี่ยจริงๆก็อยู่คอนโดแถวๆนี้แหละครับคุณผู้ชมนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยย้ายไปอยู่ที่ศาลายานครปฐมครับ
ค่ะ
ไม่ได้อยู่คอนโดนี้แล้วนะฮะเพราะว่าเธอเนี่ยต้องสอนพิเศษเธอเป็นอาจารย์พิเศษโรงเรียนนายร้อยตำรวจด้วยนะครับนะส่วนสามีก็รับราชการอยู่ที่นั่นแล้ววันเกิดเหตุที่คอนโดที่เกิดเหตุเนี่ยหลานเธอเข้าไปในคอนโด
อืม
แล้วจังหวะมันพอดิบพอดีเลยครับเห็นภรรยา อดีตบิ๊กตำรวจเนี่ยเข้าไปในห้องพักคือมีคีย์การ์ดมีกุญแจไขเข้าไปในห้องเธอเลยครับหลานก็โทรหาเธอให้เธอทราบพอเธอรู้ว่าเอาใครก็ไม่รู้มาที่ห้องพักก็เลยรีบตามมาดูเลยปรากฏว่า
ค่ะ
คู่กรณีหายไปแล้ว
อืม
คนที่บอกว่าเป็นอดีต
ค่ะ
เป็นภรรยานะภรรยาอดีตบิ๊กตำรวจที่เข้าไปในห้องเธอเนี่ยไม่อยู่พอ
ค่ะ อืม
ค่ะ
เข้าไปตรวจสอบในคอนโดทรัพย์สินนั้นหายไปเลยอย่างที่บอกไปว่ามีมูลค่ากว่า 5,700,000 บาทซึ่งทองทั้งหมดเนี่ยเตรียมไว้ใช้ในงานแต่งงานคือเธอกับแฟนเนี่ยจดทะเบียนสมรสกันแล้วนะครับเป็นผัวเมียกัน
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีกำหนดการว่าเดี๋ยวกุมภาพันธ์ปีหน้า
ค่ะ
จะแต่งงานกันครับ
ค่ะทีนี้กับคำถามว่าอ้าวแล้วภรรยาของอดีตบิ๊กตำรวจ
อืม
มีคีย์การ์ดได้ยังไง
อืม
นะคะเรื่องนี้เนี่ยเธอก็บอกว่าที่คู่กรณีมีคีย์การ์ดเขารู้จักกับสามีก็แอบขโมยคีย์การ์ดเข้าออกคอนโดตอนไปบ้านพักย่านพุทธมณฑลและที่ผ่านมาพยายามติดต่อคู่กรณีให้นำทรัพย์สินมาคืนแต่ก็ติดต่อไม่ได้จึงแจ้งความแล้วก็อย่างที่เราทราบกันก็คือมาออกรายการถกไม่เถียงนะคะอย่างไรก็ตามก็ยังยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ครับ
ทรัพย์สินคือมันสูญหายไปแล้วค่ะที่คอนโดยังไม่ได้คืนแต่กระเป๋าใบนี้เขาทิ้งไว้ที่คอนโดค่ะในกระเป๋ามีนาฬิกาแล้วมีเอกสารการ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวขอตัวก่อน มันมีชื่อเขาอยู่ในนั้นค่ะอยู่ในกระเป๋า ชื่อแล้วก็หลักฐานเกี่ยวกับตัวเขาขออนุญาตก่อนนะคะค่ะ เขาขโมยไปค่ะ
ผู้เสียหายนี่คืออายุ 50 ปีแล้วนะแต่ยังสวยสะพรั่งอยู่เลย
ค่ะ สวยค่ะ
นี่ค่ะ ทางด้านของพลตำรวจโทไตรรงค์ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจค่ะก็บอกว่าพนักงานสอบสวนสน.พระโขนงก็จะเร่งสอบปากคำผู้เสียหายแล้วก็พยานให้แล้วเสร็จนะคะชุดสืบสวนไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่คอนโดค่ะก็ไปตรวจสอบว่ามีบุคคลใดเข้าออกห้องพักบ้างช่วงเวลาที่ทรัพย์สินหายไปตอนนั้นตอนไหนเนี่ยมีใครเข้าออกบ้างจากนั้นจะมีการเชิญตัวผู้ที่ถูกกล่าวหามาสอบปากคำและเก็บลายนิ้วมือดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไปอย่างไรก็ตามเนี่ยผู้เสียหายบอกแล้วนะคะว่าความสัมพันธ์เรื่องว่าการคบชู้หรือไปแอบอะไรอะไรกันเนี่ยเธอไม่ได้ติดใจแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ที่ติดใจก็คือเรื่องทรัพย์สินมีค่าเงินสดทองคำให้เอามาคืนให้ติดต่อเจรจากันนะคะให้เอามาเคลียร์กันให้ได้แต่ว่าเห็นบอกก่อนหน้านี้ก็เหมือนกับพยายามที่จะติดต่อขอคืนแล้วแต่ติดต่อ
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้
แล้วจริงๆผู้เสียหายเธอมีคลิปเสียงด้วยนะที่เธอคุยกับผู้หญิงคนนั้นนะที่เป็นภรรยาอดีตบิ๊กตำรวจใช่ไหมครับมีการคุยกันนะแล้วก็เธอบอกว่าเธอมีหลักฐานด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นภาพที่ติดตั้งกล้องไว้ในห้องคอนโด
ค่ะ
แล้วมีการกล่าวหาว่าผู้หญิงคนนี้มาทำอะไรกับสามีเธอด้วยก็เป็นรายละเอียดเป็นเรื่องแบบความสัมพันธ์สวาทว่าอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
โอ้
นะซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยต้องรอติดตามเพราะว่าในฝั่งของคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยตอนนี้ยังนิ่งอยู่เลยนะครับทั้งตัวสามีของเธอที่เป็นอดีตบิ๊กตำรวจนะแล้วก็ผู้หญิงที่ถูกกล่าวหาว่าไปเป็นชู้กับผัวผู้เสียหายเนี่ยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราไปดูในใบลงบันทึกประจำวันเนี่ย
ยังนิ่ง ค่ะ มีตำรวจ
ระบุชื่อนามสกุลชัดเจนเลยแล้วถ้าเกิดพูดนามสกุลไปเนี่ยทุกคนรู้จักเลยว่าเป็นเมียของใครอ่ะ
ค่ะ
คือตอนนี้ในโลกออนไลน์แชร์กันสะพัดแล้วล่ะหลายคนก็พอจะรู้แล้วมีการแชร์กันแล้วนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องรอให้ฝั่งผู้ถูกกล่าวหาออกมาเปิดหน้าเปิดตาก่อนถึงเราจะเอ่ยชื่อได้
ค่ะ
นะแล้วก็มันมีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่านั้นหรือไม่เพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้มันก็เป็นข้อมูลฝั่งของทางผู้เสียหายเท่านั้นเพราะอีกฝ่ายหนึ่งยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวแต่อย่างใดล่าสุดครับผู้ชม11 นาทีที่ผ่านมานี่เอง เพจเจ๊ม้อย V+ ครับโพสต์ข้อความนี้รอข่าวใหญ่วันนี้หมายค้นหรือหมายจับตีเหล็กต้องตีตอนร้อนถุงสีรุ้งครับ
ตอนแรกอ่าน3บรรทัดแรกไม่รู้ว่าหมายถึงเรื่องอะไรพอมีคำว่าถุงสีรุ้งเท่านั้นแหละมันก็เลยมาเชื่อมโยงกันได้กับภาพนี้
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ